วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว สร้างขึ้นในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ในช่วงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาได้มีการสร้างพระมณฑป หอระฆัง พระอุโบสถ ประดิษฐานพระแก้วมรกต ซึ่งแต่เดิมพบว่าประดิษฐานในเจดีย์วัดป่ายะ หรือวัดพระแก้ว จังหวัดเชียงราย จากนั้นได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่เมืองเชียงใหม่ หลวงพระบาง เวียงจันทร์ จนท้ายสุดถูกอัญเชิญมายังวัดพระแก้วจนถึงในปัจจุบันรวมอายุได้ ห้าร้อยเก้าสิบ ปี รัชกาลที่หนึ่งทรงสร้างเครื่องทรงฤดูร้อนและฤดูฝนถวาย ส่วนรัชกาลที่สามทรงสร้างเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นทองคำหนัก สามสิบสอง กิโลกรัม หากท่านมีเวลาว่างไปกราบสักการะพระแก้วมรกตได้ที่วัดพระแก้วกันได้นะครับ ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเอง